การบิดคอ บิดหลัง อันตรายไหม เคยไหมคะ บิดคอเสียงดัง หรือว่าบิดตัวก็มีเสียงดังก็ก็แก๊กแก๊กเอ๊ะมันจะอันตรายไหมนะ ค่ะป้าปอมีคำตอบค่ะ การบิดคอ บิดหลังบิดตัว ถ้าหากว่าท่านทำแล้วไม่มีอาการเจ็บปวด ไม่มีอาการอักเสบร่วม หรือว่าไม่มีอาการมึนชา ก็ไม่อันตรายนะคะ ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อร่างกายด้วย ลดความปวดเมื่อย ลดความตึง ทำให้รู้สึกสบายตัวขึ้น เพิ่มองศาในการเคลื่อนไหวให้สะดวกให้ง่ายขึ้นนะคะ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า range of motion ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราบิดตัวหรือบิดคออย่างไม่เหมาะสม ก็อาจจะทำให้เส้นเอ็นหรือว่ากล้ามเนื้อหรือว่าข้อต่อของเราฉีกขาด หรือเส้นประสาทถูกหนีบ ซึ่งจะทำให้เกิดอาการชา หรือว่าบางคนทำอย่างรุนแรงแล้วก็รวดเร็วเกินไป ก็อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บต่อเส้นเลือด เส้นประสาท โดยเฉพาะเส้นเลือดจากลำคอที่ไปเลี้ยงส่วนของสมองทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองในที่สุด หรือว่าสมองขาดเลือด ถ้าสมองขาดเลือดก็ตายได้นะคะ แต่ถ้าใครทำบ่อยๆ โดยไม่มีการออกกำลังกายหรือ warm up ควบคู่ไปด้วย ก็อาจจะทำให้เกิดอาการหย่อนยานของเส้นเอ็นที่ยึดรอบข้อต่อ ส่งผลให้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อลดลงค่ะ และยังทำให้ข้อต่อของกระดูกสันหลังหลวมด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อกล้ามเนื้อรอบๆกระดูกสันหลังหรือว่าข้อต่ออ่อนแรงลง เส้นเอ็นหย่อนยานก็จะทำให้เกิดการเสียดสีของข้อต่อมากขึ้น เนื่องจากว่าเอ็นและกล้ามเนื้อไม่มีความสามารถในการพยุงกระดูก และเมื่อมีการเสียดสีกันบ่อยๆ สิ่งที่จะเกิดตามมาก็คือ ภาวะข้อเสื่อม ซึ่งจะทำให้เกิดอาการปวดหลัง ปวดคอ เนื่องจากว่าเนื้อเยื่อได้รับบาดเจ็บ มันอาจจะเป็นปัญหาได้ในภายหลังนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาความรู้ดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ